ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้เราจะทำอะไรให้กินกัน เรามาดูชม ชแวงกลายเป็น เอ้ยอะไรกันนี่นี่ปลาร้าปลากระดีนะเพื่อนๆผมจะทำปลาร้าสับปลาร้าปลากระดี แล้วก็ กระเทียมผมหั่นซอยเป็นแว่นมาแล้ว พริกขี้หนู หั่นไว้แล้ว หอมแดงกระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ เรามาเริ่มการสับเลยเพราะมันจะใช้เวลาหน่อย มามาดูกัน ปลาร้ากับปลากระดีล้างเรียบร้อยแล้วนะล้างทั้งหลายน้ำ อืม ก็สับกันเลย ขนาดตอนนี้ปลาร้าก็ราคาแพงขึ้นนะปลาร้าปลากระดีก็กิโลกรัมละหกสิบบาท ราคาขึ้นเลยอ่ะ ช่วงโควิดนี่ขึ้นทุกอย่างเลยนะ พยายามทำอาหารกินเองครับ อยากได้ปลาช่อนปลาช่อนก็แพงกว่านี้อีก ใส่ข่า ตะไคร้สับเข้าไปรวมกันเลยนะเพื่อนๆอันไหนก็เด้นออกไม่ต้องเก็บมันนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไป สับเข้าไป ใส่ตะไคร้เยอะๆหน่อยชอบมันหอม อืม ก็กระเทียม นี่ใส่เข้าไป หอมแดง ต้องหั่นนะถ้าไม่หั่นนะมัน กิ้งไปกิ้งมานะเพื่อนๆหั่นไว้ก่อน สับจนละเอียดเข้ากัน มันก็เป็น อาหารชาติพันธุ์ดีนะ ใครเป็นคนอีสานถ้าทำปลาร้าสับไม่เป็นนี่ก็แย่นะ เพราะมันคืออาหารที่สอนให้เราใช้ชีวิตได้ พอเพียงดี อืมพริก ส่วนกระชายนี่ไม่ต้องหั่นนะเพื่อนๆ เพราะหั่นมันกิ้ง ตับเข้าไปอย่างนี้เลยนี่ โอ้หอมขึ้นเลย ขึ้นจมูก อ่านะครับเพื่อนๆหลังจากผมสับจนมืดจนค่ำเลยนะ ต้องต้องอดทนอ่ะปลาร้าสับอ่ะ ทำปลาร้าสับจะให้อร่อยต้องอดทนเครื่องผมก็ใส่ลงไปหมดละ สับรวมกันหมดละ หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ สับให้ละเอียดเลย หอมเครื่องเทศ ก็เมนูนี้ผมก็จะเป็นปลาร้าสับแล้วเดี๋ยวเอาไปผัด ผมไม่อยากกินดิบนะแล้วก็ไม่ ขอแนะนำดีกว่าว่าไม่ควรกินดิบเพื่อสุขภาพและยิ่งช่วงโควิดด้วยเพื่อความปลอดภัย ของร่างกาย แล้วก็เพื่อนๆเองก็เลยขอแนะนำให้กินสุกแล้วกันอย่าไปผัด เดี๋ยวตามเข้าไปดูในครัวนะ โอเค ก็มาดูการผัดเลยนะครับผมก็ใส่น้ำมันเข้าไปหน่อย ตั้งกระทะให้ร้อน ปกติก็เอาไปคนในครกนะ ใส่ชูรสผงนัวใส่มะนาวหรือมะขามเปียกกันแล้วแต่ตามใจเพื่อนๆชอบแต่ของผมเอาลงไปผัดเลย อืมโอ้สับใส่ สมุนไพรลงไป เยอะขึ้นเลย อืมหอมมากเลย ถ้าใครเคยผัดก็จะรู้ว่ากลิ่นเอกลักษณ์ของปลาร้าสับเรามันจะหอมหวนชวนน่ากินแค่ไหน อืม ผัดได้หอมเลย เพิ่มความอร่อยเข้าไปหน่อยด้วยผงนัว นี่โอ้ยไม่เยอะหรอกนิดเดียว ปลาร้าปลากระดีก็มีความมันของเขานะครับอร่อยเลย อันนี้แม่เขาก็กินได้แต่ถ้าดิบเขากินไม่ได้ก็เลย ต้องทำให้มันสุกเราก็ต้องมากินสุกตามครอบครัว อย่างแฟนผมเขาก็กินได้ถ้าถ้าสุกนะถ้าผัด อุ้ยไม่เคยบอกเพื่อนๆไม่รู้เลยว่ามีแฟนตายตายอืม เนี่ยผัดเข้าไป หอม น่ากิน ผัดให้สุกไปเลย เพื่อสุขภาพที่ดี ผัดไฟอ่อนๆไปจะได้ไม่ไหม้ อาหารต้องใจเย็นๆนะ ถึงจะดูเป็นเมนู บ้านนอกบ้านนอกแต่ถ้าทำอร่อยอร่อยมันก็ สุดยอดเลยนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆมีผักหน่อยพอแล้ว อาหารชาติพันธุ์เรานี่แหละ ไม่ฟุ่มเฟือยมาก แต่ต้องทำเองหน่อยนะ อาหารจะให้ดีคือขอให้สะอาดแค่นั้นแหละ ก็โอเคแล้วอิ่มเหมือนกัน ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ เริ่มแห้งแล้ว นะครับหลังจากเราผัดไปจนแห้งสักพักหนึ่งแล้วก็ ใส่มะนาวหน่อยเพราะปลาร้าเขามีความเค็ม เปรี้ยวตัดเค็ม มะนาวไร้เม็ด อืม แค่นี้ก็เปรี้ยวแล้ว อืมขอบคุณเจ้าของสวนมะนาวด้วยนะครับ ญาติแม่ที่ สุโขทัยเรา สวนมะนาวไรมะเน็ตเขาให้มานี่ยังไม่หมดเลยนะ ผมไปมาเป็นสองเดือนแล้วยังกินไม่หมดเลยอ่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ไม่เสีย อืม หอมหอม ชิมหน่อยสิ อืมโอเคละ นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วปลาร้าสับผัด ก็กินกับผัก ข้าวสวยร้อนๆ ประกาศหินประกาศหินเนาะ อืม อืม สุดยอด ความอร่อย ผักชีลาว อืม เข้ากันดีจังเลย แค่นี้ก็ อร่อยแล้วอาหารอีสานบ้านเฮา อืมหอม รสชาติดี เพราะเราทำเอง อืม เดี๋ยวดังกวบกวบเลยไม่ผมมันดังมากเลยตัวนี้ ก็มีเพื่อนๆถามมานะว่ามายี่ห้ออะไรก็บอกให้ก็ได้ว่ายี่ห้ออ่า โบย่า โบย่านี่ เผื่อเพื่อนๆไม่ได้อ่านคอมเมนต์ที่ผมเม้นให้ยี่ห้อโบย่าไมลอยลายเคี้ยวที่เสียงดังดัง ก็ผมไปซื้อมาที่เสียมสิก็ประมาณสี่พันนะ มันมีสองตัวไมไร้สายอ่ะ ตัวที่ติดกล้องตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ ตัวใหม่เนี่ยนะ ก็บอกให้ก็ได้เพื่อนที่เม้นมาถาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ติดยากเลย ไม่มีอะไรมากแล้วยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับขอให้ หายจากโควิดกันนะอย่าเป็นนะ กินอาหาร ที่มันสุกๆนะ โอเครักษาสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับ